你们好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนภาษาจีนบทที่หนึ่งกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือรอกันหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์คำแรกเลยค่ะ จินเทียน วันนี้ จัวเทียน เมื่อวาน หมิงเทียน พรุ่งนี้ ซิงชี สัปดาห์ ซิงชีอี วันจันทร์ ซิงชีเออร์ วันอังคาร ซิงชีซาน วันพุธ ซิงชีซื่อ วันพฤหัส ซิงชีอู วันศุกร์ ซิงชีเล่ว วันเสาร์ ซิงชีเทียน ซิงชี日 วันอาทิตย์ จี กี่เท่าไหร่ ทบทวนอีกรอบนะคะ จินเทียน วันนี้ จัวเทียน เมื่อวาน หมิงเทียน พรุ่งนี้ ซิงชี สัปดาห์ ซิงชีอี วันจันทร์ ซิงชีเออร์ วันอังคาร ซิงชีซาน วันพุธ ซิงชีซื่อ วันพฤหัส ซิงชีอู วันศุกร์ ซิงชีเล่ว วันเสาร์ ซิงชีเทียน ซิงชี日 วันอาทิตย์ จี กี่เท่าไหร่ เรามาดูบทสนทนาที่หนึ่งค่ะ ระหว่าง A และ B คุยกันนะคะ มาดูค่ะว่า A และ B คุยกันว่าอย่างไรบ้าง A ถามว่า今天是星期几 B ตอบว่า今天是星期一 A ถามกลับค่ะ昨天是星期几 B ตอบว่า昨天是星期天ค่ะเขาถามกันว่าวันนี้คือวันอะไร B ก็ตอบว่าวันนี้คือวันจันทร์ แล้ว A ก็ถามอีกว่าเมื่อวานคือวันอะไร B ก็ตอบว่าวันนี้คือวันอาทิตย์นั่นเอง ต่อไปค่ะมาดูบทสนทนาที่สอง บทที่สนทนาที่สองเนี่ยระหว่าง C และ D คุยกันนะคะ C ก็ถามว่า一个星期有几天一个星期有几天หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน ต่อไปค่ะ D ตอบว่า一个星期有七天一个星期有七天ต่อไปค่ะ C ถามว่า今天是星期几 D ตอบว่า今天是星期五นะคะ อันนี้เขาถามว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีกี่วัน ส่วนดีก็บอกว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีเจ็ดวัน คำว่าชีแปลว่าเจ็ดใช่ไหมคะ เทียนแปลว่าวันนั่นเองค่ะ รวมกันแล้วก็คือว่ามีเจ็ดวัน ดูต่อมาข้างล่างค่ะ เขาถามว่าวันนี้วันอะไร แล้วดีก็ตอบว่าวันนี้คือวันศุกร์นั่นเองค่ะ นักเรียนลองฝึกสนทนาสัก สองสาม รอบนะคะ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับบทสนทนาค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการแต่งประโยคกันค่ะ มาดูประโยคแรกกันเลยก็คือประโยคคำถามนะคะ นักเรียนก็ใช้ช่วงของวันนะคะ ขึ้นต้นตามด้วยคำว่าชื่อ ตามด้วยคำว่าซิงชี แล้วตามด้วยคำว่าจีปิดท้ายด้วยเครื่องหมายคำถามค่ะ ลองดูตัวอย่างแรกนะคะ今天是星期几วันนี้คือวันอะไร ต่อไปค่ะ昨天是星期几เมื่อวานคือวันอะไร และสุดท้ายค่ะ明天是星期几พรุ่งนี้คือวันอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ลองมาดูประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะ ก็ใช้ช่วงวันเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วตามด้วยคำว่าชื่อ และตามด้วยวันในสัปดาห์ค่ะ มาลองดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ今天是星期一วันนี้คือวันจันทร์昨天是星期天เมื่อวานคือวันอาทิตย์明天是星期二พรุ่งนี้คือวันอังคารนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะมีคำว่าปู้เติมเข้ามา ปู้ในที่นี้ก็แปลว่า ไม่ใช่หรือไม่นั่นเองนะคะ ต่ออ่านักเรียนมาดูโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ เราจะใช้ช่วงวันตามด้วยคำว่าปู้ และตามด้วยคำว่าชื่อ และตามด้วยคำวันในสัปดาห์ค่ะ มาลองดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ今天不是星期一วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ ต่อไปค่ะ昨天不是星期二เมื่อวานไม่ใช่วันอังคารค่ะ และสุดท้ายค่ะ明天不是星期三พรุ่งนี้ไม่ใช่วันพุธค่ะ นักเรียนลองทำความเข้าใจกับประโยคก่อนนะคะ แล้วค่อยเลื่อนต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาลองคิดและลองทำกันค่ะ โดยให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะว่ามีประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า และประโยคปฏิเสธอยู่อย่างละสองประโยคนะคะ นักเรียนคิดว่าควรจะเติมคำอะไรลงไปดี ที่เป็นคำศัพท์ที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนลองทำดูในสมุดของนักเรียนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ทันเนี่ยหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเล่นต่อเมื่อนักเรียนทำเสร็จค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยในประโยคคำถามนะคะ มาดูเขามีตัวเลือกมาให้เราในแถบสีแดงนะคะ นักเรียนตอบถูกไม่ถูกลองมาดูกันนะคะ อ่ะข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยค่ะ เติมคำว่าจินเทียนหรือคำว่าจั่วเทียนก็ได้นะคะ นักเรียนจะสลับกันเป็นจั่วเทียนอยู่ข้างบนข้อหนึ่งแล้วข้อสองนักเรียนเติมคำว่าจินเทียนก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าใครเติมคำว่าซิงชีอีลงไปเนี่ยถือว่าผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันผิดความหมายนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยที่ครูเฉลยมาให้ก็แปลว่าวันนี้คือวันอะไรนะคะ ส่วนข้อสองเนี่ยก็แปลว่าเมื่อวานเป็นวันอะไรนะคะ เรามาดูประโยคบอกเล่ากันบ้างค่ะ ข้อนี้ก็มีช้อยมาให้เลือกสาม สามข้อนะคะในแถบสีแดง เฉลยที่เขาตอบมาให้ก็คือคำว่าซิงชีอู่และซิงชีเทียนนะคะ ถ้าใครตอบคำว่าจินเทียนลงไปเนี่ยผิดนะคะ ให้นักเรียนแก้ได้เลย ข้อหนึ่งเขาบอกว่าจินเทียนชื่อซิงชีอู่ก็คือวันนี้คือวันศุกร์ ส่วนข้อสองจัวเทียนชื่อซิงชีเทียน เมื่อวานคือวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายมาดูประโยคปฏิเสธกันบ้าง เติมคำว่าปู้ทั้งสองข้อเลยค่ะ ข้อหนึ่งบอกว่า今天不是星期四วันนี้ไม่ใช่วันพฤหัส ส่วนข้อสองค่ะ明天不是星期六วันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันเสาร์ค่ะ นักเรียนทำถูกติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลย ส่วนใครที่ผิดกากบาทผิดแล้วแก้ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือของตัวเองนะคะ ลองอ่านข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงแต่งประโยคบอกเล่าคำถามและปฏิเสธอย่างละสองประโยคนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ก็คือตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อหนึ่ง今天是星期几วันนี้เป็นวันอะไร นักเรียนเขียนทั้งสามอย่างเลยนะ ภาษาจีน พินอิน และคำแปลนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ สองใหญ่ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่สามและหน้าที่สี่พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะ สวัสดี ครูก็หวังว่าวันนี้คงจะเป็นเนื้อหาสาระที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันไปพอสมควรนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ทำการบ้าน อย่างตั้งใจนะคะ เขียนให้สวยงามให้เรียบร้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ